สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามากินข้าวกัน วันนี้กับข้าวมีอะไรมั่งเอ่ย
นี้มีไม่มีอะไรกินเลยวันเนี้ย
ไม่มีอะไรกินเลย
ไม่รู้จะกินอะไร
อืม ก็เลยมีนี่ผัดผัก
ผัดผักกาดขาว
ผักกาดขาว แล้วก็
แล้วก็ ผัดปูม้ามามา
ผัดปูม้า อ่า หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
อ่า ก่อนอื่นก็ให้คุณแนะนำตัวก่อนว่าคุณชื่ออะไร
ชุดแก้วจ้า
อ๋อ ชื่อแก้ว ตอนนี้ทำอาชีพอะไรครับ
ขายโรตีจ้ะ
ขายรถ
ขายโรตีอยู่หน้าโรงพยาบาลโพธาราม
อืม ตอนนี้เป็นไงขายดีไหม
ก็ได้เรื่อยๆ
อ่า แล้วคุณเคยทำอาชีพอะไรมาบ้าง
โอ้หลายอาชีพ
หลายอาชีพเลยอ่ะ
เคยเป็นสาวโรงงาน
อ่าหนึ่งสาวโรงงาน
เคยขายข้าวเหนียวหมูย่าง
ข้าวเหนียวหมูย่างสอง
เคยขายหอยทอดผัดไทยโบราณ
สามหอยทอดผัดไทยโบราณ
เคยไปทำรับเหมากับผัว
สี่ทำงานอาชีพรับเหมา
อืม สุดท้ายก็โรตี
เฮ้ยเราเคยขายรองเท้าด้วยไหมนะ
อืมเคยขายรองเท้าใช่ใช่
ห้าหก หกอาชีพอาชีพสุดท้ายนะตอนนี้ก็คือ
โรตี
ขายโรตี อืม อาชีพไหนที่แบบว่าสนุกมากที่สุดเนี่ย
ทุกอาชีพเลยชอบ ชอบทุกอาชีพเพราะตอนที่ทำมีความสุขมาก
นะ
อืม ยังขายรองเท้า
ขายรองเท้านี่เป็นอาชีพที่มันที่สุดแล้ว
อืม
เห็นเงินที่สุด
ใช่ขายดีมาก
อืม ขายดีถึงขนาด
คุกเข่าด้านอะ วิ่งคุกเข่าขายอะ
อ๋อเป็นร้านของเราเป็นแบกับดินนะทุกคนนะ
ใช่ ปูกับพื้น
ปูกับพื้นก็แบกับดินไง
อืม
ไม่ใช่เหรอ
แล้วเราก็คุกเข่าขาย
อ่า ลูกค้ามาแบบเยอะแยะมากมายตอนนั้นเศรษฐกิจกำลังบูมเลย
อืม อืมกำลังขายดีเลยอะ
อืม อืมกำลังขายดีเลย
ไปเอารองเท้าทุกอาทิตย์อะ
อืม
ขายแบบ
แต่ตอน
บ้าคลั่ง
ตอนนั้นขายแค่เสาร์อาทิตย์
อืม
อืมตอนกลางตอนวันหยุดเราก็ขายหอยทอดเอ้ย
อืม
วันจันทร์ถึงศุกร์
ใช่
ขายหอยทอดเสาร์อาทิตย์เราก็ไปขาย
ขายรองเท้า
รองเท้าที่ตลาดปลาฟีดวิลเลจบ้านโป่งนะทุกคน
ขายดีมาก
มีใครเคยไปไหมขายดีมาก
แล้วมาเจอ
คือแบบ ใส่ถุงแทบไม่ทันเลยอะ
อืม
แล้วตอนนั้นก็เห็นกำไรแบบว่าโอ้เยอะ ขายวันหนึ่งได้สี่พันห้าพันน่ะ ยอดรวมนะกำไรก็ต้องมีสองพัน
ค่ะแค่ครึ่งวัน
อืมแล้วทำไมถึงได้เลิก
เจอเศรษฐกิจไม่ดีเลย
ไม่ใช่ตอนนั้นที่ อะไรนะในหลวงรัชกาลที่เก้าเสีย
อืม
อืม
อืมขายรองเท้าดีมาก
ในหลวง อืม
วันรุ่งขึ้น ข่าวในหลวงเสีย
อืมในหลวงเสียวันวันศุกร์
อืม
แล้ววัน เช้าวันเสาร์เราก็ไปเอาของ
แล้วก็มาขาย
อืมแล้วมาขาย แต่เป็นไงสรุป
ขายไม่ได้เลย
ขายได้สิ
ขายได้คู่เดียว
ขายได้คู่หนึ่ง
สีแดง
สีแดง <laughs> ลูกค้าบอกมันจะดีเหรอแต่ว่าลูกค้าเขาชอบ
อืม
รองเท้าคู่นะคือโอ้โหเวลาที่ใส่กับเท้าเขานี่มัน มันทำให้สวยอะ คู่สีแดงใส่กับเท้าที่แบบ เนียนๆอะมันก็เลยดูเข้ากันก็เลยยุให้ลูกค้าลูกค้าเขาเลยบอกว่าเฮ้ยแล้วมันจะดีเหรอวะ
อืม เป็นวันที่โศกเศร้าเสียใจ
อืม
ผู้คนหายไปหมดเลย
อืม ไม่ไม่มีคนเดินเลยอ่ะ
จากเราขายดีๆ จากที่เราขายดีมากอะ
อืม
ร้านข้างๆต้องเดินมาถามอะ
อืม
ว่ามีของขลังอะไรอะ
อ่า
บูชาอะไรอะ คนอื่นเงียบเราขายเงียบ แต่วันนั้นเรานั่งเงียบเลยอะ
อ่า
ต้องเก็บของกลับอะ
เก็บของกลับอะแต่ตอนนั้นเราเรายังไม่ได้เสียค่าเช่าล็อก เพราะว่ามันเป็นการเปิดฟรี ให้เราได้เข้าไปขายฟรีเพื่อเปิดตลาดใหม่ อืม
ใช่ แย่
อืม
แต่พอหลังจากนั้นเราก็กลับมาขายได้ รองเท้าหุ้มส้นสีดำ
อ่าเราก็ลงไปเอาไปเอา ได้มาสองรอบมั้ง
อืม
รองเท้าขาดตลาด
อืม
แต่ตอนนั้นมันจะบูมอยู่ตรงไอ้เสื้อ
เสื้อ เสื้อดำ
เสื้อดำเราไม่ได้ไปจับตลาด
แต่รองเท้าก็ไม่มีให้เรา ผลิตไม่ทัน
อืม อย่างบางคนเขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสอะเขาก็ไปเอา
เสื้อ
เสื้อดำ
ขายแล้วกำไรกันเป็นแสนๆอะ
โอ้โหได้กำไรก็เป็นแสนๆเลย นี่แหละเขาบอกว่าโอกาสใหม่ แต่คนเจ็บก็เยอะเพราะว่าคนมาทำทีหลังไง
อืม อืม
ของก็เหลือบาน
ใครที่ทันอะ
อืมเราก็เราก็เจ็บนิดหน่อยเราไปเอามานิดหน่อย แต่
มันไม่มีของ
อืมแต่ตอนนั้นเราไปเอารองเท้าที่ไหนนะ ขาย
สำเพ็ง
สำเพ็ง สำเพ็งแต่ว่าเราไปเอาตอนช่วงกลางคืนนะทุกคน
อืม
มันจะมีรองเท้าที่แบบว่าเขาทำ handmade อะ มาวางขายที่ข้างถนน
เที่ยงคืนตีหนึ่งออกจากบ้าน
อ่า
ชีวิตโคตรเหนื่อย
อ่าไปถึงนู่น
เที่ยงคืนออกจากบ้าน ไปถึงนู่นต้องไปเดินซื้อของ
อืมไปเดินไปโดนตำรวจทุกที
ซื้อ
ตรง
ซื้อของเสร็จนะ ต้องกลับมาตั้งร้านขายของเลย
อืมแต่เล่าก่อนตอนนั้นไป ไปถึงนครปฐมนี่ต้องโดนตำรวจตรวจเยี่ยวทุกทีเลย
อืม เพราะว่าผัวสภาพเหมือนคนขี้ยา
เออ เยี่ยวก็ไม่ออก เยี่ยวก็ไม่ออก
อืม
คนก็เพิ่งอาบน้ำไปใหม่ๆเออ
โอ้โห สภาพผัวนี่ผอมก็ลองกล้อง
มาเลยมึงมาเลย โอ้โห
บุหรี่ก็ไม่รูด
อืม
ตำรวจถามว่า
ส่งมันได้
มึง มึงเล่นนานยังวะ
เออ
โดนตรวจเยี่ยวทุกที่
อ่า
ไปไหนเจอตำรวจยิ้มเลยกูได้อืม
ส่งมันได้ไง สภาพนี้ใช่เลยอืม
แต่ไม่ดูดบุหรี่นะ บุหรี่ยังไม่ดูดเลยจะให้ดูดยา
อืม เลิกแล้ว เลิกแล้ว
อืม
ไปเอาของ ไปถึงนู่นก็ตอนตีสองไปหาที่จอดรถก็ยากลำบากแล้วขนาดกลางคืนนั้นน่ะ
อืม ไม่มีอ่ะที่จอดรถจำไม่ดีแล้วโดนล็อกล้อ
อืม อืมโดนล็อกล้อเสียค่าปรับห้าร้อยเสียค่าปรับไม่ว่าต้องเดินไปโรงพักอีกไกลนะ
อืม อืม
เห็นบางคนนะเขาเดินไปนะ โอ้โห ชักแถวกันไปยังงานวัดเลยกลางคืน
แต่เราโชคดีนะ
ตีสองตีสาม
เราไปแล้วเราไปเจอคน
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านโป่ง
อยู่บ้านโป่ง อืม เขาเป็นยามอยู่แถวนั้น
เขาก็อืมเขาก็เลยเก็บที่ไว้ให้จอด
หาที่จอดให้เออ
เวลาที่เราจะไปเราบอกเขาของเราหาที่จะจอด
เออ เราก็ให้ค่าน้ำจิบน้ำชาเขานิดหน่อย
อืม เขามีน้ำใจมาก
อืม เข้าซอยไปเดินห่างจากสำเพ็งก็น่าจะประมาณสักสองร้อยเมตรประมาณนี้
ไม่งั้นนะไม่มีที่จอดหรอก
อืม
เพราะที่จอดหายากมาก
เราก็ไปหารองเท้า ขากลับเราก็ประมาณตีห้านะ ออกมา
อืม มาถึงเราก็มาตั้งร้านขายเลย
ช่วง อ่า ก็ยิงยาวมาที่ขายของเลย ก็เหนื่อยเหมือนกัน
มัน เหนื่อยแต่สนุกนะ
อืม เราคนขับเราก็นอน คน ขายก็ขายไป
อืม
อืม แต่ก็สนุกมันไม่ได้
หน้าที่ใครหน้าที่มัน
มันไม่ได้ลำบากไง พอเวลาพักผ่อนเราก็มี เราขายแค่สองวัน ถ้าขายแบบหลายวันก็คงจะเอาเรื่องเหมือนกัน
อืม
อืม คือแบบว่า โอ้โห มันมากธุรกิจขายรองเท้าเนี่ย มันเห็นกำไร แต่ว่าตอน
มันสนุกดี
อืม ถ้าถ้า
แต่มันก็มีอุปสรรคอะมันมีเหลือไส้เหลืออะไร
อืม แต่ว่ามันก็ยังมีกำไร อย่างน้อยๆมันก็มีกำไรอยู่แล้ว
อืม
แต่ตอนนี้ถ้าทำอย่างนั้นคงไม่ได้แล้ว พ่อค้าออนไลน์เขากินตลาดไปหมดแล้ว
ใช่
อืม จะกลับไปทำก็คงไม่ได้ละ
ขายโรตีแหละดีแล้ว
ขายโรตี อืม
เจอลูกค้าเยอะดิ
อืม ใครอยากมาอุดหนุนก็มาได้นะครับ ขายโรตีที่หน้าโรงพยาบาลโพธาราม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ใคร
อร่อยนะ
ใครอร่อยสิ
โรตีร้านนี้อร่อยนะ
อืม ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้
อืม
อืม
รอตีที คิวยาว
อืม
ขายดีอ่ะ
โอเค ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย ถ้าใครชอบ เดี๋ยววันหลังเราจะมาเล่าประสบการณ์อะไรให้ฟัง ก็ฝากทุกคนติดตามด้วย สำหรับวันนี้เราก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย